โตโน่ ภาคินและมาโปรโมทภาพยนตร์ขุนพันธ์สามในรายการสุดหอต่ออังคารคลุมโปงทาง อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบ พร้อมแชร์ประสบการณ์หลอนและเรื่องราวลี้ลับที่ชวนขนหัวลุก โตโน่เล่าว่าประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้วครับผมป่วยเข้าโรงพยาบาลมีเพื่อนกับแฟนของเพื่อนมานอนเฝ้าผมตกดึกประมาณตีหนึ่งก็ปิดไฟมืดหมดแล้วกำลังจะหลับกันแต่เราได้ยินเสียงคนดังมากในห้องน้ำผมเลยหันไปดูเพื่อนกับแฟนเพื่อนเขาก็ยังหลับอยู่ไม่ตื่นพอเราหันตัวไปอีกด้านก็เห็นว่าเงาเหมือนว่าเพื่อนลุกขึ้นมาที่ปลายเตียงแต่พอมองดีๆไม่ใช่เพื่อนเราแต่กลายเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆเอื้อมมือใกล้เข้ามาหาผมแล้วก็อ้าปากแล้วปากก็อ้าขึ้นมาแบบกว้างมากจริงๆเหมือนในหนังเลยครับ สักพักผมเหมือนจะรู้สึกตัวสะดุ้งตื่นเลยปลุกเพื่อนแล้วเล่าให้ฟังพอได้คุยกันแฟนเพื่อนเราก็ได้ยินเสียงดังนั้นเหมือนกันเราเลยมั่นใจว่ามันไม่ใช่ฝันเพราะมันเหมือนจริงเกินไปพอเช้ามาเลยลองถามพยาบาลสรุปเขายอมบอกว่าเมื่อสองวันก่อนมีชาวต่างชาติมาเสียชีวิตที่นี่จริงๆเลยคิดว่าเขาน่าจะมาทักทายเรา หลังจากที่ได้ฟังทั้งดีเจเจมส์และดีเจแนนดีเจผู้เชี่ยวชาญและฟังมาหลายประสบการณ์ต่างๆมากมายต่างช่วยกันวิเคราะห์ว่า หรืออาจเป็นว่าเขาเพิ่งเสียชีวิตไปสองวันตามที่พยาบาลเล่าแล้ววันที่โตโน่เจอดีก็ครบรอบสามวันที่เสียชีวิตพอดีหรือเวลาเล่นเอาขนลุกซู่ทั้งสตู แถมท้ายโตโน่ยังได้เล่าประสบการณ์หลอนและเรื่องราวลี้ลับอีกสองเรื่องที่ยังคงหาคำอธิบายไม่ได้มาฝากแฟนๆรายการเพิ่มความหลอนกันอีกด้วย